ตอนนี้ได้ยินผมต้องถามท่านรองผู้ว่าว่าจริงหรือเปล่าว่าได้ยินว่าค่าไฟพื้นฐานที่ไม่เกี่ยวกับ เอฟ ที เนี่ย
ครับ
กำลังจะปรับอีก
ครับ
ตัวพื้นฐานเลยนั่นนะครับไม่เกี่ยวกับไอ้ตัวเอามาปรับขึ้นปรับลงนั่นนะครับกำลังจะปรับอีกประมาณยี่สิบสตางค์ต่อหน่วยเนี่ยอันนี้จริงไหม
ครับ ครับ ไม่ไม่มีตัวเลขครับอาจารย์แต่จะมีการปรับจริง
ยังไม่มีตัวเลข
มีการยืนยันในการมีการปรับจริง
จะยกสูงขึ้นหรือจะลดลง
ขึ้นอยู่การศึกษาคราวนี้ต้องต้องท่านเลขาเป็นคนจ้างที่ปรึกษาอยู่เพื่อจะการศึกษาค่าไฟฟ้าฐานทั้งหมดนะครับ ว่าควรจะต้องปรับปรุงหรือไม่อย่างไรนะครับ อันนี้ทางทางสปชทำอยู่
ครับ ท่านเลขาว่าไงครับ
คือคือตามที่ผมเรียนแล้วครับว่าไอ้ตัวหลักปัญหาหลักผมว่าอยู่ที่ค่าไฟพื้นฐานมากกว่า เป็นตัวที่เราจะต้องดูให้ดีว่า
อืม
ค่าไฟนั้นถูกกำหนดอยู่บนพื้นฐานของการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพแล้วของระบบไฟฟ้าเสมือนกับว่ามีการแข่งขันอย่างเต็มที่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรดีเท่ากับการแข่งขันหรอก ถ้าเราปรับให้มีการแข่งขันได้เต็มที่นะครับ อันนั้นจะเป็นวิธีการที่จะคุ้มครองผู้บริโภคมากที่สุด ทีนี้ในการพิจารณาค่าไฟฐานเนี่ย ตามที่เรียนแล้วก็คือมีฐานะการเงินของการไฟฟ้าเป็นตัวที่สำคัญตัวหนึ่ง
ครับ
และฐานะการเงินเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรหลายๆตัว ที่สำคัญก็คือว่าการไฟฟ้าต้องมีเงินจ่ายหนี้ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เจ้าหนี้ กำหนดเป็นเงื่อนไขเอาไว้นะครับ ทีนี้ทำไงให้การไฟฟ้ามีเงินจ่ายหนี้คืนเพียงพอเนี่ย การขึ้นค่าไฟก็เป็นวิธีการหนึ่ง แต่วิธีการอื่นก็มีมีมากมายนะครับ การแปรรูปกิจการไฟฟ้า การขายทรัพย์สินบางส่วนออกไป ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้มีเงินไหลเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้น ในการพิจารณาค่าไฟพื้นฐานที่กำลังจะศึกษาเนี่ยเราก็คงจะต้องพิจารณาประเด็นต่างๆเหล่านี้อย่างครบถ้วน ไม่ใช่จะไปดูเฉพาะในเรื่องของการที่จะปรับค่าไฟฐานเพื่อให้มีฐานะการเงินดีเพียงพอที่จะไปจ่ายเงินคืนเงินกู้เท่านั้นเองนะครับ
หมายความว่าถ้าไม่ขึ้นค่าไฟก็ต้องขายทรัพย์สินบางส่วนแต่ถ้าจะไม่ขายทรัพย์สินบางส่วน
หรืออาจจะมีวิธีการอื่นอย่างเช่นการลดต้นทุนการปรับปรุงประสิทธิภาพ
ครับ
ไอ้ประเด็นเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่ที่สำคัญ ผมคิดว่าเรื่องการลดต้นทุนปรับปรุงประสิทธิภาพเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำคัญที่สุดตัวนี้
อืม ครับ
ผมขอคิดด้วยคนได้ไหมครับ
เชิญครับ
คือผมว่าถ้าตราบใดไม่มีการแข่งขันที่เสรีเนี่ย
อืม
นะฮะความพยายามที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพ ความพยายามที่จะลดต้นทุนเนี่ย มันไม่ไปเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องไป เพราะมันไม่มีมันไม่จำเป็นต้องอยู่รอดทำอย่างนี้ก็อยู่ไปวันๆก็อยู่ได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องสู้กับใคร
ไม่ต้องสู้กับใคร ผมยังคิดว่าต้องให้กลไกตลาดมาเป็นตัวกำหนด คือต้องทำให้มันเสรี
อืม
นะให้มีคนเข้ามาแข่งขันได้ แล้วผมเชื่อว่าเมื่อไหร่มีคนเข้ามาแข่งขันได้ ราคาไฟฟ้าจะถูกลง เพราะว่า ทุกคนที่อยู่เก่าก็ต้องทำให้มีประสิทธิภาพ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ เพราะคนใหม่เข้ามามีประสิทธิภาพสูง
อืม ครับ
คือในส่วนของของไฟฟ้าเนี่ยนะครับในผมอยากจะต้องมามาพูดจากันเรื่องนี้ก็พูดกันไว้ หลายสายก็พูดกันบางนายก็บอกว่าการไฟฟ้าเนี่ยฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นองค์กรที่ดีสุดในโลก
อืม
ในส่วนของหลายองค์กรก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมอยากจะกราบเรียนค่าไฟฟ้าเนี่ยมันเปรียบเทียบกัน ที่จริงมันเป็นการแข่งขันกันได้อยู่แล้วในการแข่งขันเรื่องราคานะครับเมื่อกี้ฉาดที่ให้ดูตั้งแต่ต้น
เทียบกับประเทศอื่น
เวลานั้นว่าประเทศอื่นครับเพราะว่าผมเรียนว่าต้นทุนของการไฟฟ้าแต่ละแห่งเนี่ยมันเป็น ต้นทุนของเงินกับเชื้อเพลิงเนี่ยถึง แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
สามสิบถึงสามสิบห้า คือเงิน การลงทุนจะซื้อโรงไฟฟ้าใช้เงินเยนเงินดอลลาร์เงินดอยช์มาร์กเงินเฟรนช์ฟรังเงินเยนเงินอะไรเงินบาทใช้เงินลงทุนก้อนนี้เท่ากัน
ครับ ไอ้ที่สร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยไอ้ตัวหน้าตัวสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
โรงไฟฟ้าทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเงินทุนที่เป็นเป็นเงินทั้งหมด
อืม
อีก ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่าเชื้อเพลิงเนี่ยครับก็แข่งขันอยู่แล้วในตลาดไม่ว่าจะซื้อน้ำมันจากตลาดโลกอะไรมันแข่งขันกันอยู่ดังนั้นส่วนของ
อืม
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเป็นต้นทุนที่ผมเชื่อว่ามันแข่งขันกันโดยสมบูรณ์
ครับ
นะครับเหลือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองว่าเป็นที่ว่าใครจะชนะใครนะครับแล้วราคาสุดท้ายของราคาที่ออกมาอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตญี่ปุ่นเนี่ยราคารวมเนี่ยผมราคารวมสุดท้ายหมายถึงเอา พลังงานที่ไฟฟ้าที่ขายทั้งหมดในในในปีนั้นนะครับหารด้วยรายได้ที่เขาเขาได้มาทั้งหมดนะครับโดยที่ไม่ต้องเฉลี่ยเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นอะไรจับหารตรงๆเนี่ยเขาออกมาห้าบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์
ครับ
ของเราสองบาทกว่า
ทำไมเขาแพงกับเราเยอะขนาดนั้น
ก็นั่นไงผมถึงบอกว่าตัวนี้มันการแข่งขันมันเกิดอยู่แล้วนะครับถ้าเทียบกันอยู่ผมผมเองไม่ไม่อาจจะไปถกได้ว่าประสิทธิภาพจะดีขึ้นแค่ไหนเพียงไรถ้าถ้ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นเมืองไทยแต่ผมก็ยืนยันอาจารย์ทวีว่าดีขึ้นดีขึ้นแน่นะครับแต่ส่วนนี้ผมก็เพียงกราบเรียนว่า
อืม
ในเรื่องของการแข่งขันมันมีการแข่งขันเป็นตัวเองเพราะมันแข่งขันระหว่างประเทศข้ามชาติด้วยเพราะราคาเป็นตัวบอก
ครับ
ขอขอคิดคนหนึ่งครับ
ครับ
คือการแข่งขันที่ท่านรองสิทธิพรพูดเนี่ยที่จริงมันเป็นการแข่งขันทางอ้อมมากๆมันการแข่งขันผ่านสินค้าที่เราส่งออกและค่าไฟฟ้าก็เป็นเพียงต้นทุนส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าเผื่อระบบไฟฟ้าทั้งหมดเชื่อมโยงกันไทยญี่ปุ่นเชื่อมโยงกันอันนั้นสิครับการแข่งขันจริงๆ
อืม
แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นการแข่งขันผ่านราคาสินค้าส่งออกซึ่งผมคิดว่าคงไม่ถือว่าเป็นการแข่งขัน เพราะฉะนั้น ไอ้การแข่งขันที่ที่คุณทวีพูดถึงเนี่ยก็คือการแข่งขันในบ้านเราเองนี่แหละระหว่างไฟฟ้ากับไฟฟ้าด้วยกันกิจการไฟฟ้า
ไฟฟ้ากับไฟฟ้าด้วยกัน
กิจการไฟฟ้าด้วยกันเอง
หมายความว่าจะให้ผู้ใช้ไฟมีสิทธิ์เลือกเหรอครับว่าจะใช้โรงนี้หรือจะใช้โรงนั้นจะใช้ไฟของบริษัทไหน
ต่อต่อไปในอนาคตก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ากิจการไฟฟ้าเนี่ยบางส่วนเป็นกิจการที่ผูกขาดโดยธรรมชาติส่วนนี้แข่งขันอาจจะไม่ได้รัฐก็ต้องกำกับดูแลอย่างเช่นสายไฟฟ้า
อืม
แต่ถ้าการผลิตไฟฟ้าเนี่ยแข่งขันได้ ก็ควรจะให้มีการแข่งขัน ในจุดนั้นนะครับ การจำหน่ายไฟฟ้าการเชื่อมไฟฟ้าโยงเข้าบ้านประชาชนเนี่ยเป็นจุดที่แข่งขันได้
อืม
ถ้าเผื่อว่าคนที่ขายไฟฟ้านั้นสามารถที่ใช้บริการสายส่งและสายจำหน่ายได้เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนั้นก็ควรจะให้มีการแข่งขันให้ประชาชนมีทางเลือกที่จะเลือกซื้อว่าจะเลือกซื้อไฟจากจากใครไม่จำถ้าผมอยู่ใน
เอาถ้าถ้างั้นถ้างั้น ครับ
กรุงเทพเนี่ยบ้านผมไม่ต้องซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้านครหลวงก็ได้ผมอาจจะไปซื้อจากบริษัทกบริษัทขอก็ได้ซึ่งบริษัทกบริษัทขอเนี่ยก็จะไปหาไฟฟ้ามาจากที่ไหนก็ไม่ทราบแล้วก็ใช้บริการสายส่งและสายจำหน่ายเข้ามา
หมายความว่าสมมติว่าบ้านคุณทวีกับบ้านผมอยู่ติดกัน
ครับ
แต่ผมนั้นต้องการลงต้องการของบริษัทกคุณทวีจะไปบริษัทขอ
ก็ได้
คุณทวีกับผมบ้านติดกันนั้นใช้คนละบริษัทได้
ก็คนละบริษัทก็ได้และอันนี้ก็คือสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นในในหลายประเทศแล้วนะครับ
แล้วไม่ต้องสายไฟไม่ต้องคนละสาย
เป็นสายไฟระบบเดียวกันใช่สายไฟระบบเดียวกันเพียงแต่มิเตอร์กับไอ้สายไฟฟ้าที่จากมิเตอร์เข้าบ้านมันต่างกันตรงเองนะครับ
วิ่งในเมนมาด้วยกัน